พาไปติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับการสาธารณสุขกันบ้าง โดยในโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ครับ ได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอช เอ หนึ่ง ใน หก แห่งนะครับ องค์กรที่ผ่านการรับรองในเอเชีย ททท.จึงมีการหนุนเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพไปติดตามครับ โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอช เอ หนึ่งใน หก แห่งครับ องค์กรที่ผ่านการรับรองในเอเชีย วันนี้นะครับ แล้วก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งก็ได้มีการจัดพิธีรับมอบประกาศนะครับ มาตรฐาน Global Health Accreditation นะครับ แล้วก็ตรงกับวันนี้ซึ่งก็เป็นการที่ทางโรงพยาบาลหาดใหญ่ได้รับมอบรางวัล หรือว่า จี เอช เอ ณ ห้องประชุมชั้น สี่ โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาครับ โดยมีรองกงสุลมาเลเซีย นายอำเภอหาดใหญ่ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานหาดใหญ่ นายกอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสงขลา รองนายกท่องเที่ยวฮาลาลไทยอาเซียน หอการค้าจังหวัดสงขลา สมาคมโรงแรมสงขลาหาดใหญ่ แพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชน ร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์กฤษอังกูลเชษฐ์เผ่าพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่กล่าวว่า การได้รับมาตรฐาน Global Health Accreditation จี เอช เอ ก็ถือว่าเป็นการยกระดับการให้บริการด้านการแพทย์ของไทย ได้เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ หรือว่า Medical Tourist ให้แก่ประเทศนะครับ ซึ่งผู้ที่เดินทางท่องเที่ยวจะได้รับการดูแลทั้งในเชิงป้องกัน และการรักษาภายใต้ความเชี่ยวชาญของทีมแพทย์ที่มากประสบการณ์ โดยครอบคลุมมาตรฐานของกระบวนการรักษาทุกขั้นตอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบริการด้านการแพทย์ การต้อนรับกระทั่งผู้ป่วย ผู้มาใช้บริการเดินทางกลับประเทศ จึงมั่นใจได้ว่า ผู้ป่วยที่เดินทางมาจากต่างประเทศจะได้รับความดูแลตามมาตรฐานในระดับสากลทุกประการ นอกจากนี้ครับ โรงพยาบาลได้มีการเปิดตัวเว็บไซต์ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางนะครับ โดยการติดตามนะครับทางการแพทย์ตามมาตรฐาน จี เอช เอ เพื่อหาข้อมูลและสอบถามในหมวด Medical Travel ได้ทั้ง สาม ภาษาก็คือ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาบาฮาซาอีกด้วยนะครับ เราไปฟังรายละเอียดคร่าวๆนะครับ จากผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่กันครับ
ในวันนี้ โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่ได้รับ มาตรฐานในส่วนของ จี เอช เอ หรือที่เรียกว่า Global Healthcare Accreditation เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่สำคัญมากในการที่จะพัฒนาการท่องเที่ยวการแพทย์เชิงสุขภาพให้กับประเทศไทย เราเป็นหนึ่งเดียวในภาคใต้นะครับที่สามารถที่จะสร้างมาตรฐานการท่องเที่ยวการแพทย์เชิงสุขภาพให้กับจังหวัดสงขลาและใกล้เคียง บทบาทดังกล่าวจะส่งผลให้การดูแล นักท่องเที่ยวนะครับทั้งทุกภาคส่วนที่เข้ามายังจังหวัดสงขลาและใกล้เคียง ได้รับการดูแลตามมาตรฐานระดับ International และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ทางโรงพยาบาลเองได้มาตรฐานจะส่งผลให้นโยบายของรัฐบาลที่มีการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพของประเทศไทย เดินไปในทิศทางที่ดีขึ้น และชักชวนให้นักท่องเที่ยวมาใช้บริการนะครับเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งนี้นะครับจะสามารถที่จะสร้างการเติบโตให้กับการท่องเที่ยวของประเทศไทยได้เป็นอย่างดี ขอบพระคุณครับ
ครับก็เป็นเรื่องราวของการสาธารณสุขนะครับโดยการยกระดับอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นการให้บริการทั้งเรื่องของภาษาการให้บริการในเชิงสุขภาพนะครับการรักษาการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพการแข่งขันในเรื่องของการเพิ่มขีดความสามารถในการดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับให้ก้าวเข้าสู่สากลเพราะในครั้งนี้นะครับเว็บไซต์ที่จะให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามานะครับในการดูแลในการเข้ารับบริการมีทั้งภาษาเรื่องราวของภาษาไทยภาษาอังกฤษและภาษาบาฮาซาด้วยครับ